อันนี้ก็คงจะหมดแล้วแหละอายุเพราะดูสภาพดิ
ไหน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 
จุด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 น้ำตาลเนี่ยคือ
ดูก่อนดูก่อนอ๋อใบ
ใบอะไร
ใบแบเบเบเบใบเบ ใบเบ
ส่วนอันนี้ไม่มีอะไรเลยแต่มันคืออะไรก็ไม่รู้อะอะไรอะ
ผงอะไรสักอย่างโอ้ยอันนี้ทิ้งเลย
โอ้ยนี่ก็หมดอายุอันนี้ยังดูใหม่แต่ว่าก็หมดอายุนะ
ไม่ไงอยู่เลยอ่ะ
เอาอันนี้มาแล้วค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเรามีภารกิจสำคัญก็คือว่าแม่เนี่ยเขาให้หนะมาช่วยทำอะไรอย่างหนึ่งซึ่งปกตินะบ้านเราก็
มันจะไว้ตรงไหนดีคะเนี่ย
เรียกว่าทำเป็นประจำเชื่อว่าทุกบ้านก็จะทำเป็นประจำแต่ทำกันปีละแบบว่าครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยบ้านเราก็เช่นกันเพราะอย่างในครัวนี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่แบบแม่เขาหวงเขาแหงใช่ไหมต้องจัดต้องเก็บอะไรของเขาถึงจะถูกใจคนอื่นทำก็ไม่ถูกใจเท่าพึมพำพึมพำอะไรอย่างเงี้ยทำไปถึงไหนแล้ว
ล้าง เนี่ย
แม่
อะไร
เสียงดัง
อะไรลูก
เป็นยังไงเป็นยังไง
ไม่เป็นยังไงแม่ก็ไม่ได้บ่นอะไรสักหน่อยได้ยินนะได้ยินนะแม่ก็พูดเรื่องแม่ไปเรื่อยเปื่อยอะเอาแต่ลูกอะคุยเรื่องงานเสร็จยังอะอย่าลืมวันนี้เรามีภารกิจกันนะ
นี่ เสร็จ ตอนนี้ไงมาช่วยหลายคนที่รู้ว่าแม่เพิ่งไปผ่าตัดมาใช่ไหมเขาก็พักฟื้นมาประมาณ 2-3 อาทิตย์เนาะก็เริ่มที่จะทำนู่นทำนี่ได้มากขึ้น
ก็ค่อยๆค่อยๆทำได้มากขึ้น
ก็เลยต้องประเดิมมาทำจัดการครัว
ครัวไม่ได้เช็ดมานาน
นานนี่คือแบบว่า2 อาทิตย์ทนไม่ได้นะ
ก็ปกติแม่เนี่ยจะต้องเป็นคนที่เก็บทำความสะอาดครัวเป็นประจำลูกก็รู้อยู่แล้วของที่มันหมดอายุของที่มันใช้ไม่ได้แล้วทิ้งไปบ้าง
ไม่บางอันนะทุกคนค่ะก็คือว่าพอหยิบจะมาใช้อ้าวหมดอายุไปแบบ 3-4 ปีเดี๋ยววันนี้ลูกจะจัดการเองแล้ววันนี้ไหวแล้วเนาะ
ไหวสิก็แม่ก็ทำอะไรที่มันเบาๆไปก่อนคุณหมอบอกแล้วว่าพอจะดีรู้สึกดีขึ้นน่ะให้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายบ้างร่างกายมันจะได้ฟื้นฟูเร็ว
อ่ะใช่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 แม่เขาเป็นคนดูแลตัวเองดีค่ะเขาก็จะทำทุกอย่างที่เขาจะแบบว่าฟื้นตัวได้ไวหายได้ไวๆ
ๆค่ะ อืม
แล้วใช้ลูกทำอะไรตรงไหนเนี่ยไหนจะให้ลูกจัดตรงไหน
นู่นเลย
ตู้กับข้าวเหรอ
ในตู้กับข้าวลูกจัดการเลยตรวจดูว่าอันไหนหมดอายุอันไหนใช้การไม่ได้โละออกมาเลยโละ
นี่เลยเพียบ โอ้โห ไม่ต้องดูหมดอายุหรอกดูความเหลืองของกระดาษก็พอ ก็ดูดิมันจะไม่หมดอายุได้ไงอันเนี้ยคือจนวันหมดอายุอ่ะมันลางเลือนไปหมดแล้วมันอ่านไม่เห็นแล้วอ่ะกี่สิบปีละ
อะไรอ่ะเท่าไหร่อ่ะ
อะ สีเหลืองขนาดเนี้ย
อ่ะทิ้งทิ้งทิ้ง
โอ้มีแบบเดียวกันอะหลายอันมากเลยอะไม่รู้จะมีทำไมหลายขวดอันนี้ก็คงจะหมดแล้วแหละอายุเพราะดูสภาพดิ
ไหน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 
จุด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 น้ำตาลเนี่ยคือ
ดูก่อนดูก่อนอ๋อใบ
จะทำอย่างนี้ทำไมใบอะไร
อ่ะ ใบ ใบแบเบเบเบใบเบ ใบเบ ทำซอสให้ลูก
Bay leaf bay leaf แล้วนี่อะไรเนี่ย
อ๋อขมิ้นขมิ้นขมิ้น
อะไรอ่ะ 29 เดือน 6 20 เดือน 6 20
ตอนนั้นนี่กินขมิ้น <laughs> ว่าขมิ้นดีต่อสุขภาพ
แทบไม่พองเลยอ่ะแม่จะได้ตังค์อ่ะ0417
เอ้ยอันนี้เอาขวดมาใช้แค่นั้นเปล่า
อ่ะแล้วแม่เอาขวดมาใส่ทำไมอ่ะ
เอาขวดมาใช้ไง
สรุปมึงไงเขาหมดอายุก็ไม่รู้อีก
<laughs>
ส่วนอันนี้ไม่มีอะไรเลยแต่มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะอะไรอ่ะ
ผงอะไรสักอย่างโอ้ยอันนี้ทิ้งเลย
โอ้ยนี่ก็หมดอายุอันนี้ยังดูใหม่แต่ว่าก็หมดอายุนะ
ไม่ไงอยู่เลยอ่ะ <laughs>
ดูดิแล้วอันเนี้ยทำไมมันเป็นหิมะตกแล้วเนี่ยหิมะตกใส่หรือเปล่าเนี่ยดูดิ
เออมันรั่วมาจากไหนเนี่ยแม่พักฟื้นอยู่ไงแม่แข็งแรงดีก็จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าจะเช็ดเชิ้ตของแม่อยู่เรื่อย
อันนี้ก็คือแค่ตู้แค่ตรงนี้แค่ตรงฝานี่นะคะ
<laughs>
ยังไปไม่ถึงตรงนี้และยังไปไม่ถึงตู้เย็น
อันนี้แยกแยกแยก
ตู้เย็นเนี่ยจริงๆแล้วว่าตอนแรกมันยิ่งกว่านี้แต่เราเพิ่งจัดไปเพราะเราได้ตู้เย็นใหม่มาอันนี้อะไรเนี่ย
ดูสิแค่นี้มันก็เก็บ
อันนี้ ดูสภาพแล้วดูไม่ออกว่าคืออะไรอ่ะคือตู้เย็นเนี่ยเชื่อว่าทุกบ้านต้องเป็น
เนี่ยหมดอายุไม่กินได้ป่ะเนี่ยซุป้
กินได
เหรอ
หลายบ้านต้องเป็นคืออย่างนี้อ้าวพิซซ่าทั้งถาดเลยเราไม่ได้กินมาหลายวันแล้วลืมหรือยังแบบบางทีน้ำอัดลมอย่างเงี้ยลืมกินจนมันหายซ่าแล้วอะ เป็นปะเนี่ยตั้งแต่กินก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่สมัยไหนก็ยัดยัดไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่าเปิดไว้นานเกินไปมันจะไม่ดีเอาออกมาก่อนแล้วก็จัดอันไหนจะทิ้งอันไหนจะไม่ทิ้ง ข้าวไข่ต้มประมาณอาทิตย์ที่แล้ว อันนี้คืออะไรแบบ
อันนี้มันหมดแล้ว
โอ้โห
ปลาปลาปลาโอ้แม่กินได้แต่ปลา
อ๋อเหลือเนื้อปลาเหลือเนื้อปลา โอ้
แม่กินได้แต่ปลาไงตอนนี้หมูเหมือเนื้อกินไม่ได้
ย ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะ อันนี้แค่ส่วนเดียวจริงๆมีที่เราทิ้งไป
บางอันลืมไปแล้วด้วย
คือเราต้องคอยหมั่นดูนะว่ามันหมดอายุหรือเปล่าแต่ว่าบางอย่างมันก็เข้าใจว่ามันก็เสียดายเนอะแบบเฮ้ยเพิ่งหมดอายุไปแป๊บเดียวเองลองดูถ้าเกิดเขาบอกว่า expire คือแบบหมดเลยนี่คืออย่ากินเลยอย่าเสียดายดีกว่า
อืมถูกต้องแต่ภารกิจเรายังไม่เสร็จเนอะ
เพื่อ สุขภาพของกินสำคัญ อ๋อยังมีอะไรอีกอะอันนี้ยังไม่พออีกแล้วเนี่ย
อ่ะอันนี้ลูกมาช่วยแม่นี่ดีกว่าอันเนี้ยแม่เอาออกมาชั้นเชิญนี่แม่เช็ดทำความสะอาดจนวิบวับไปหมดแล้วลูกช่วยจัดเอากลับไปเรียงเข้าที่ให้แม่หน่อยนึง
อะไรอะ โอเค
เรียงให้เป็นระเบียบนะที่เหมือนที่แม่เรียงนะ
โอ้จะถูกใจเขาไหมเนี่ย
เห็นไหม วิบวับไหมล่ะดูสิเนี่ย
โอเคอะ
อืม
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเอาแก้วมาแขวนก่อน ครัวเนี้ยพอทำเสร็จแล้วเป็นคนจัดเองก็เราก็จะตัดโทน ตอนแรกคือเป็นสีขาวหมดเลยนะ ใช้ไปใช้มาใครก็ไม่รู้เอานี่มาใช้สีขาวเท่านั้น บ้านที่เป็นระเบียบอ่ะคือบ้านที่มีที่เก็บของเยอะๆและคุมโทนนิดนึงถ้าแบบเนี่ยอย่างเงี้ยเริ่มเป๋ละเริ่มสเปะสปะเดี๋ยวมันจะไปไกล เริ่มแบบเริ่มมาละเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้ที่จริงมันต้องอยู่ตรงนี้
ส้มเส้มเนี่ยแม่อย่าเพิ่งชะล่าใจยกของหนักนะอย่างอันเนี้ยหนักนะพอมันรวมกัน อันนี้ก็คือแบบใช้บ่อยๆแต่เราจะไม่มีฝุ่นเลยนะแล้วก็ไม่ต้องเอาผ้ามาคลุมเพราะเราใช้บ่อย
แวววับไหมแวววับไหม แวววับไหม
เป็นไงแม่
หืม
เหนื่อยหรือว่าเมื่อยเป็นพิเศษไหม
เมื่อยนิดๆหน่อยๆอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ขยับร่างกายไปอยู่พักหนึ่งแหละแต่พอแม่มีแรงขึ้นมาหน่อยแม่ก็เริ่มออกกำลังกายเบาๆแล้วนะก็เตรียมไว้เดี๋ยวเกิดต้องไปถ่ายละครนะร่างกายมันจะได้พร้อมไง
พักไป ใช่ก็คือละครรออยู่นะคะละครรอเราอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่างคุณแม่เนี่ยโชคดีที่เขาอะเป็นคนแข็งแรงแล้วก็ดูแลตัวเองดีอยู่แล้วแล้วก็ทำตามคำแนะนำคุณหมอทุกอย่างเขาก็เลยฟื้นตัวไวแต่ตอนช่วงนั้นเห็นเลยว่าเขาอึดอัดเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบปกติทำอะไรชึบชับชึบชับขับรถเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วการที่เราต้องแบบเหมือนพักฟื้นเราก็ยังทำอะไรมากไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันอึดอัดใช่ไหมแม่
อืม ใช่ค่ะ อืม อืม ใช่ ใช่ใช่ <chuckles> ถูกต้อง
โอ้แต่ว่าแม่เขาก็จะใช้อาหารช่วยค่ะก็คือว่าอาหารก็ยังต้องกินแบบเพื่อสุขภาพแล้วก็กินตามหมอสั่งเป็นหลักก็จะ
อืม ใช่ค่ะ
ใช้อาหารแล้วก็อะไรที่มันจะช่วยได้พวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆแม่เขาก็ช่วยเต็มที่เลยนะ
อืม อาหารเนี่ยมันสำคัญมากนะลูกกินเข้าไปในร่างกายของเราเนี่ยส่งเสริมเรื่องสุขภาพของเราทั้งนั้นถ้าแม่จะหาตัวช่วยเนี่ยแม่ก็ต้องหาที่ช่วยให้สุขภาพแม่ดีเป็นหลัก
อย่างเนี้ยที่แม่กินอยู่เนี่ยอันนี้ก็คือดีมากเหมือนกันใช่ไหมแม่
ใช่ เนี่ย ดีมากเลยร่างกายของเราเนี่ยนะคะลูกนอกจากสุขภาพทั่วไปที่เราต้องดูแลแล้วนะวัยอย่างแม่เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดที่ห้ามลืมเลยนะห้ามลืมเลยก็คือต้องดูแลกระดูกและข้อต่อต่างๆด้วยอืม
คือไม่ใช่แค่วัยแม่นะเอาจริงอะอย่างหวันก็กินนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนัทเวลเนี่ยก็คือเขา
ใช่ใช่
ดีตรงไหนรู้ป่ะทุกคนค่ะอย่างหวันอะยังไม่ได้มีปัญหาใช่ไหมแต่ว่าวัยเราก็เริ่มที่จะกินเพื่อป้องกันให้มันแบบไม่ได้เสื่อมวัยไปตามวัยอะได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ตัวเนี้ยก็จะช่วยเรื่องการบำรุงพวกกระดูกซึ่งสำคัญมากสำหรับผู้หญิงด้วยนะความพิเศษของเครื่องดื่ม
อื ม
Natwell ตัวนี้เนี่ยนะคะเขามีแคลเซียม
อืม
L-threonate ซึ่งมันจะเป็นแคลเซียมที่ดูดซึมได้มากกว่าแคลเซียมทั่วไปถึง2เท่าเลยนะข้อดีก็คือจะช่วยให้ไม่เกิดอาการท้องผูกแล้วก็ช่วยชะลอโรคกระดูกพรุนได้อีกด้วยนะคะแล้วเขาก็ยังมีคอลลาเจน
อืม ใช่ค่ะ
type 2 จากธรรมชาติคอลลาเจนไม่ใช่ว่าสักแต่กินนะแม่คือ type 2 เนี่ยดียังไงคือเป็นคอลลาเจนชนิดเดียวกับที่พบในเซลล์กระดูกอ่อนบริเวณพวกข้อต่อนี่แหละที่เจ๋งคือมันจะไปช่วยเพิ่มปริมาณน้ำในข้อเข่า
อืม เออ โอ้โ
คนเราอ่ะปกติมันต้องมีน้ำหล่อลื่นในข้อเข่าใช่ปะ
ใช่ค่ะมันถึงจะไม่เจ็บ
พออายุมากมันจะแห้งหรือมันไม่มีอ่ะ
มันเจ็บมากลูก
โอ้โหถึงบอกว่า Natwell เนี่ยดีต่อแบบกระดูกดีต่อข้อดีต่อสุขภาพจริงๆ
อีกอย่างหนึ่งที่แม่นะชอบมากเลย ก็คือเรื่องรสชาติของอันเนี้ย
กินง่าย
โอ้โห นี่นะ แม่ดื่มแล้วเพลิดเพลินมากเลย
อันนี้รสส้ม
รสจะเป็นรสส้ม อร่อย ดื่มเข้าไปเนี่ยแล้วมันจะรู้สึกสดชื่นได้ทันทีเลยนะ
ค่ะ
และที่สำคัญนะ ไม่มีน้ำตาล
อุ๊ยอันนี้สำคัญเพราะอะไรรู้ป่ะวัยเนี้ยบางทีมันเห็นหลายคนเลยเบาหวานต้องระวังเบาหวานระวังไขมันอะไรอันนี้คือกินได้ไม่ต้องกังวล
ใช่ กินง่าย แม่กินเพียงแค่วันละ1ซอง พอละ
ซองเดียวพอเลยเหรอ
ซองเดียวพอเลย จะกินก่อนหรือหลังอาหารเนี่ย ได้ทั้งนั้นเลย
คือสุขภาพมันต้องสะสมอ่ะมันต้องกินของดีสะสมไปเรื่อยๆไม่ใช่แบบพอเป็นแล้วอ่ะทีเนี้ยเงินทองเยอะแค่ไหนเอาไม่อยู่
มันต้องนะ ถูก มันต้องดูแลร่างกายเรา แม่นี่จำเป็นเลย เพราะแม่ต้องทำงาน ต้องถ่ายละคร ต้องเคลื่อนไหวร่างกาย แต่ถ้าร่างกายดีเนี่ย
ดี
แม่ก็ไม่ต้องกังวลอะไร
เพราะฉะนั้นสำคัญมากนะคะสำหรับสุขภาพ
ใช่ค่ะ สำคัญมากค่ะ อร่อย
<laughs>
ขอบอกว่าอร่อยจริงๆ
เสร็จสิ้นตามที่ตั้งใจได้ทำนู่นทำนี่อย่างที่แม่อยากจะจัดครัวจัดตู้เย็นจัดอะไรแล้วก็นะ
เออ ดี นะ แม่ก็ได้เคลื่อนไหวร่างกายพอละ
อ่ะแล้วเนี่ย
แล้วเดี๋ยวจะอ่านบทและเตรียมท่องบทไว้เพราะมีบทรอมีงานรออยู่ อ่านบทในมุมของแม่ มุมโปรดของแม่
อ่านหรือว่าหลับพูดดีๆ
มันก็ต้องมีบ้างอะ อ่านบทเยอะๆอะ บางทีมันก็ต้องพักสายตาบ้างนิดหน่อย
เป็นช่วงให้บทเข้าสมองเงี้ยเหรอ
<laughs>
อ่ะก็ถือว่าวันนี้ได้ประโยชน์หลายอย่างนะคะรู้วิธีการแบบจัดเก็บของแล้วก็เราก็ได้แนะนำแบบที่เรากินแล้วดี
ใช่ค่ะ
นะคะให้ด้วยถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้นะคะสำหรับ
ใช่ค่ะ
Natwell ก็คือเขาซื้อง่ายด้วยนะหาซื้อได้ตามแบบว่าร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยหรือว่าจะเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาก็ได้
ในไลน์ได้ไหม
ใน LINE ก็ได้ถามได้เลยคือบางคนยังไม่ต้องซื้อก็ได้คือไปถามก่อนบางคนอายุเยอะมีโรคนู่นนี่ประจำตัวกินได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่อยสั่งซื้อก็ยังได้นะคะแต่บอกเลยว่าเนี่ยมีกินวันละซองเองก็อยู่แหละ
ใช่ ได้เลย วันละซองเพียงพอแล้ว
ใช่ดีมากๆนะคะอย่าลืมนะคะดีสิ่งดีๆที่เราฝากไว้
ใช่ค่ะ ได้พิสูจน์แล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe นะคะกระดิ่งกิ๊งกิ๊ง Mom and Me Story วันหลังมีอะไรดีๆเอามาฝากกันอีกนะคะ
กระดิ่งกิ้งกิ้งไม่มีสตอรี่ค่ะ